มาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาลง ด่าน Trial สาม นะครับผม ก็คือด่าน ด่านที่สองนะ ด่านที่สองนะครับ Trial สาม ด่านสองนะ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา S All Star มาใช้นะ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้ S All Star มา อย่างแรกนะครับ ผมจะตั้งตัวลุงราเมงสองตัวตรงกลางนะครับ พอผ่าน stage หนึ่ง ผมจะตั้งลุงราเมงทางซ้ายนะ ตรงไกลๆตรงนู้นนะครับ แล้วผมก็จะตั้ง S บนกล่องนี้นะครับผม เพราะว่าระยะมันค่อนข้างไกลนะ แล้วเดี๋ยวผมจะฉีกวิ่งมาทางด้านบนนะครับ มาตั้งลุงราเมงตรงหัวโค้งตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ทำไมถึงตั้งแถวนี้นะ อันนี้ความ ความคิดส่วนตัวนะครับ มัน น่าจะกันสตันได้ดี ในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ผมจะวางอาคาอินุนะครับ กับคิรัวนะครับผม แบบนี้ แล้วผมจะอัพคิรัวเป็นสามขั้นเลยนะครับ เพื่อที่ให้มันเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนเอฟเฟกต์การตีเนาะ ตีเป็นวงนะครับ แบบนี้ แล้วผมก็จะข้ามกลับมา ตรงด้านล่างสุดนะครับผม ผมก็จะวางเหมือนเดิมนะครับ วางอาคาอินุตรงหัวสะพาน แล้วก็วางคิรัวบนกล่องนะครับ เพื่อที่ เอ่อ แล้วก็อัพคิรัวเหมือนเดิมก่อนนะ อ่า สามขั้นนะครับ แล้วผมก็จะไปอัพ อ่า ตามนี้เลยนะ อัพลุงราเมง <laughs> บอกไม่ถูกนะ พูด พูดไม่ทัน พูดไม่ทันนะครับ ก็คือผมจะอัพบ้านก่อนสองหลังนะครับ แบบนี้นะ ก็ทำไมถึงวางตรงนี้นะครับ เพื่อที่ อ่า อาคาอินุนะ จะได้ตีข้ามสะพานไปนะครับ ส่วนคิรัวเนี่ย ผมจะเอามารับตรงหน้าสะพานนะ เหมือนให้อาคาอินุ burn เกาะก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้คิรัวปิดอีกทีหนึ่ง อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ S S นี่ปล่อยยาวเลยครับ S นี่ปล่อยยาวเลยนะเพื่อน คือผมบอกให้ตรงกลาง S All Star ตัวเดียวก็ไหวแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ก็ผมเริ่ม ผมก็จะ auto S ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เขาอัพแล้วก็ปล่อย S ยืนตัวเดียวไปเลยนะ ค่อนข้างชิลนะ ตรงกลางอ่ะ S ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องวางตัวอื่นเพิ่มเลย หลักๆเราจะใช้แค่สามตัว ใช้ S All Star ตรงกลางตัวเดียวนะครับ แล้วก็ อาคาอินุ ด้านขวากับด้านซ้ายอย่างละตัวนะครับ แล้วก็คิรัวขวากับซ้ายอย่างละตัวนะ อันนี้ผมก็จะเริ่มขึ้นคิรัวแล้วก็ขึ้นบ้านเลยนะครับ ใน เฟสนี้นะ เพื่อนๆค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับ ผมอาจจะแบบพูดรายละเอียดไม่หมดเนาะ แต่เพื่อนๆลองชมคลิปดูเอานะ ผมบอกเลยว่าลง ลงไม่ได้ยากนะครับ แค่ เราต้อง balance การอัพตัวให้ดีเฉยๆแค่นั้นเองครับ จริงๆมัน มันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้อีกก็คือใช้ S นั่นแหละครับ ใช้ S วางสามทางมันก็จะง่ายกว่านี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใครที่มี S All Star เหมือนผมเนี่ย วาง S ตรงกลางตัวเดียวจบเลยครับ แล้วก็ทำคีรั่วมาวางสองข้างนะ จริงๆอาคาอินุเนี่ยเพื่อนๆ adapt ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาคาอินุก็ได้นะ adapt ตัวที่เรามีอ่ะเอาออกมาใช้นะครับ จะเอามาเป็น slow ก็ได้ หรือจะเอามาแบบ ทำให้เกาะมันหายไวที่สุดอะ ผมมองแบบนี้นะ คือถ้าเกาะหายไวใช่ไหมครับ แล้วคีรั่วเราเนี่ยปิด damage ไวอยู่ละ ไม่ยาก อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะอาคาอินุเนี่ย ผมก็ยังเป็นเวลหนึ่ง เวลศูนย์เลยดีกว่า ยังไม่ได้อัพเลยนะ ก็เดี๋ยวจะ เริ่มอัพเลย เดี๋ยวจะมาเริ่มอัพ คีรัวผมเหลือแค่ตัวเดียวก็ตัน จริงๆคีรัวผมวางได้อีกตัวหนึ่งนะ สามตัว ก็เดี๋ยวผมจะลองวางให้ดูก่อน สองตัวเนี่ย ล่างกับบนมันจะไหวไหมนะครับ จริงๆผมเหลือคีรัวอีกตัวหนึ่ง ผมสามารถเอาไปวาง วางช่วยทางใดทางหนึ่งได้นะ อ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะไม่วางแล้วกันนะครับ ผมจะใช้ตัวแค่นี้เลย ก็ถ้าไม่นับลุงราเมงเนี่ย ก็จะวางทั้งหมด ก็มีอาคาอินุสอง คีรัวสอง แล้วก็เอสตรงกลางหนึ่งนะครับ มีแค่นี้นะ แค่นี้เลย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆวงอาคาอินุคือค่อนข้างไกลนะ อันนี้ยังไม่เปลี่ยน เขาเรียกว่ายังไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์โจมตีนะครับ มันจะมีแบบว่าโจมตีเป็น เป็นทางไกลอะ โจม โจมเป็นไม้บรรทัดเลยอะ อันนั้นน่ะค่อนข้างลดเกราะดีนะ แต่มันก็ต้องค่อยๆอัพไปนะ นี่คิรัวตันแล้วนะครับ อันนี้อาคาอินุ อีก จริงๆอีกขั้นหนึ่ง แมกมา มันก็จะได้เปิดแมกมาแหละ แต่ผม ผมก็เฉยๆนะ ถ้ามันตังไปถึงก็อัพ ถ้าตังไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมัน แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ชิลแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูบอสตรงกลางกัน ตอนนี้เอสผมตันแล้วนะครับ ที่ผมตั้งบ้านไว้ตรงนี้สองหลังเพราะว่าอะไร เพราะว่าการเวลาโดนลบนะ เพื่อนๆ ไอ้บอสตรงกลางเนี่ยมันจะชอบเนี่ยระเบิดบ้านเห็นไหม อ่าเนี่ยบ้านลุงราเมงผมหายไปละ นะครับ เนี่ยคือเข้าระยะเอสปุ๊บ เอสจะเริ่มตีตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะครับ เนี่ยมันระเบิดบ้านอยู่แล้วนะ อันนี้คือระเบิดบ้านอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยผม คือมันจะอยู่ที่ดวงจริงๆนะ ถ้าตา ตาไหนโดนระเบิดบ้านทีๆแบบเนี้ย อันเนี้ยคือแบบ อันเนี้ยเอสผมไม่หายเห็นไหม ผมก็ ตีง่ายๆสบายๆนะครับ ไม่ยากเลย แต่ถ้าตาไหนเอสผมหาย ผมอาจจะต้อง ถอนออกไปนะ ถอนออกไปตั้งข้างหลังนะ นี่ทางอื่นก็ชิลแล้วนะ นี่เดี๋ยวบอส บอสตายนี่ก็ ก็จบแล้ว ไม่ ไม่เหลืออะไรแล้วนะ แล้วก็เหลือทางข้างล่างอีกทางเดียวนะครับ ชิลๆเลยนะ เนี่ยระยะมันกว้างมากเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย ระยะมันถึงหน้าหัวสะพานเลยอะเพื่อนๆ คือมันไกลมากนะครับ นี่ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ หลักๆผมมองว่าถ้ามี เอส All Star แล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีก็เป็น คิรัวนะครับ ส่วนอีก อีกตัวหนึ่งเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะ adapt ได้เลยนะ ก็ถ้าไม่เป็นอาไคนุแบบผมก็ลองดูตัวธาตุไฟแบบอื่นมานะครับ ประมาณนี้เนาะ ไม่ยากนะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดออฟ ออฟให้ดูแล้วกันนะ ว่าผมอัพต้นไม้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดู ต้นไม้ ตัว S ก่อนเลยแล้วกันนะ S ผมจะอัพเป็นการสตันสี่เลยนะครับผม เพื่อที่จ่าย damage แบบยาวๆนะ ผมไม่อยากให้มันโดน stun นะครับผม คิรัวผมก็จะอัพเป็นการ stun สี่เหมือนกันนะ แบบนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูอาไคนุอีกตัวหนึ่ง อาไคนุผมจะใช้เป็นหาตังสามนะครับผม แล้วก็ การสตันหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับคนที่มี S All Star แบบผมนะครับ สำหรับใครที่ดูมาจนจบก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ